เราจะเอาไงต่อดีครับโอเควันนี้พี่จะมาบอกวิธีว่าเฮ้ยเราจะดูยังไงว่าคะแนนที่เราได้มาเนี่ยมันมีความหมายยังไงต่อเรานะครับโอเคอย่างแรกที่เราต้องรู้ก่อนครับว่าเวลา midterm ออกมาเนี่ยนอกจากสกอร์ของเราแล้ว สิ่งที่เขาจะให้ออกมา มันจะมีอีก 2 อันครับดูที่ตัวแรกครับ ตัวแรกก็คือสิ่งที่เขาให้มาก็คือนี้ครับ ก็คือค่าเฉลี่ยครับ หรือว่าเขาเรียกสั้นๆว่า mean หรือค่า average ของคะแนนของน้องนะครับทั้งคลาสว่าคะแนนที่ออกมาแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ถ้าค่า mean อ่ะถ้าคะแนนของเราเนี่ยเราไปเปรียบเทียบกับค่า mean ได้เลยว่าเฮ้ยถ้าคะแนนของเราเนี่ยมันมากกว่า mean ก็คือมากกว่าทั้งคลาสเนี่ยส่วนใหญ่ของคลาสแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าผ่าน mean นะครับ ส่วนถ้าคะแนนของน้องๆเนี่ยน้อยกว่า mean นะครับ ก็เรียกสั้นๆว่าตก mean นั่นเองครับโอเคเรารู้แล้วว่าคะแนนของเราเนี่ยมันสูงกว่ามาตรฐานหรือว่าต่ำกว่ามาตรฐานของคลาสก็คือดูที่ค่า mean นั่นเองนะครับสรุปทีนี้มาดูตัวที่ 2 ครับ ตัวที่2เนี่ย นอกจากค่า mean เนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือค่าที่เรียกว่า SD หรือว่า STD ย่อมาจากคำว่า standard deviation นั่นเองก็คือการกระจายตัวของคะแนนของในคลาสของเราว่าคะแนนของเราเนี่ยมันกระจายตัวกันกระจุกอยู่ที่ mean หรือว่ากระจายตัวออกห่างจาก mean การกระจายตัวของคะแนนของกลุ่มของเรา พี่ยกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกัน ถ้า SD น้อยก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยคะแนนเนี่ยมันไม่ค่อยห่างกันมากไม่ค่อยห่างกันมากก็คือใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆเกาะเกาะ mean ด้วย อันนี้เขาเรียกว่า SD น้อย เช่น SD เท่ากับ 2 3 หรืออะไรเงี้ย อันนี้คือ SD น้อยๆ แต่ถ้า SD ของเรามากๆ เช่นประมาณตั้งแต่ 8 9 10 ขึ้นไปเนี่ย ตัวเนี้ยก็เรียกว่ามันมีการกระจายตัวของคะแนนค่อนข้างสูงนะครับ คือแบบ คะแนนมันค่อนข้างกระจายครับ คนที่ได้เยอะก็เยอะมากๆเลย คนที่ได้น้อยก็น้อยเยอะเหมือนน้อยมากๆเหมือนกัน อันนี้คือการกระจายตัวของคะแนนดูที่ค่า SD นะครับ ระหว่างมากกับน้อย เราน่าจะเห็นว่าเฮ้ยทั้งคลาสโดยรวมแล้วเนี่ยคะแนนมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ต่อมาแล้วเราเอาไปทำอะไรได้ ไปดูนี่ครับ ถ้าเรา SD มารวมกับ mean มันจะบอกอะไรเราได้บ้าง พี่วาดกราฟโดยทั่วไปก่อนเลยครับของ standard เนี่ยค่า mean หรือค่า x bar เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางประมาณแถวๆนี้ สมมติคะแนนออกมาเนี่ยสกอร์เราออกมา x bar เนี่ย mean เนี่ยมันจะอยู่ตรงประมาณนี้ สมมติพี่กำหนดให้ตรงประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะบวกค่า mean เนี่ยไปด้วย SD อันนี้เขาเรียกว่า SD บนก็คือบวกไป สมมติว่า mean ของน้องเท่ากับ 15และ x bar ไอตัว SD เนี่ยอยู่ที่ 5 พี่เอา 15 ไปบวก 5 ไอตัว SD บนเนี่ยเขาจะเรียกว่ามันอยู่ที่ 1 SD บนเนี่ยมันจะอยู่ที่ 20ถูกป่ะ15บวก5ก็คืออยู่ที่ 20 ครับ แล้วถ้า SD ล่างก็คือเอา 15 ไปลบ 5 เหมือนกันก็คืออยู่ที่ 10 นั่นเอง ทีนี้มันจะบอกอะไรเราได้ ถ้าคะแนนของน้องครับอยู่ประมาณอย่างที่พี่บอกก็คือ SD ล่างกับ SD บนอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 20 ประมาณแถวๆนี้นะ10 ถึง 20 ประมาณนี้เขาเรียกว่าน้องอ่ะอยู่ประมาณมาตรฐานแบบกลางๆนะครับ ประคองตัวได้ก็ พร้อมที่จะทำอะไรต่อได้ พออยู่ประมาณนี้นะ ถ้าอยู่ประมาณ range ประมาณนี้ครับ ก็คือไม่ได้หลุด mean มากมาตรฐานของคลาสเลยแต่ถ้าน้องเนี่ย สูงกว่าคะแนนได้คะแนนสูงกว่า SD บน ก็คือ x bar บวก SD บนขึ้นไปก็คือสูงกว่า 20 ขึ้นไป ก็คือน้องหลุด SD บนไป พอหลุด SD บนตัวนี้ค่อนข้างก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสบายครับ ยิ่งถ้า SD ของน้องกว้างมากๆเนี่ย ก็ค่อนข้างโอเคเลย ประมาณนี้แต่ถ้าน้องแบบเก่งมากครับ ถ้าหลุดไป 2 SD เลย คะแนนน้องสูงกว่าค่า mean บวกไปอีก 2 SD หมายความว่า ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่น้องต้องหวังผลแล้วก็คือไปลุ้น A ได้นะครับ อันนี้คือด้านบนด้านบนน่ะไม่ต้องไปสนใจมากเขาสบายสบายสบายตัว ไปดูที่คนที่หลุด SD ล่างกันบ้าง ถ้าคนที่หลุด SD ล่างพี่ต้องบอกเลยว่า มันจะค่อนข้างอยู่ในโซนที่แบบไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ ค่อนข้างจะอันตราย เราอาจจะต้องลุ้นหนี F หรืออะไรอย่างนี้เลยทีเดียว ยิ่งค่า SD ยิ่งกว้างเนี่ยยิ่งอันตรายมากๆเลยครับ และที่อันตรายสุดคือถ้าน้องหลุดไปถึง 2 SD เนี่ยเรียกว่าแนะนำเลย อันเนี้ยตัวเนี้ยเราอาจจะต้อง drop และลงเรียนใหม่เลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือภาพรวมของการที่เอา SD มารวมกับ mean มันจะบอกอะไรเราได้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอาอันนี้ไปบอกต่อกันดูนะครับ ว่าเฮ้ย เราจะรู้คร่าวๆว่าเฮ้ยเราควรจะทำยังไงกับสำหรับสถานการณ์แต่ละเคสตรงนี้นะครับอ่ะต่อไปครับ พี่จะบอกอะไรอีก ทีนี้พี่จะพูดถึงคนโซนล่างคือต่ำกว่า SD ต่ำกว่า SD หรือคนที่แบบเฮ้ย ไม่รู้จะทำยังไงต่อดี คำแนะนำสำหรับก่อนตัดสินใจที่คนที่ต่ำกว่า SD ล่าง หรือว่าหลุด SD ล่างนะครับ ก็คือเราอาจจะต้องเกิดการ drop หรือ withdrawal ที่เราจะติดตัว W เนี่ยที่เขาเรียกว่า withdraw เนี่ยหรือภาษาไทยที่เรียกง่ายๆเลยก็คือการถอนถูกปะถอนวิชานี้ออกมาก่อน แล้วเดี๋ยวอาจจะไปลงใหม่ในตอนไหนเพื่อไม่ให้เกรดมันเสียไป ที่เราอยากจะแนะนำก็คือพี่จะแนะนำก็คือมีอยู่ 2 อย่างก็คือ อย่างแรกเนี่ยให้เราพิจารณาอย่างนี้ครับ อย่างที่ 1 คือ เราต้องดูด้วยว่าวิชาส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีการตัด F อยู่ที่ประมาณ 35% 35% เฮ้ยแล้ววิเคราะห์ยังไงต่อพี่อ่ะพี่ให้ดูอย่างนี้ การตัด F อ่ะส่วนใหญ่มันอยู่ที่ 35%ถูกไหมแต่สมมติว่า อันนี้คือสมมติว่าสกอร์ของน้องเนี่ย โดยส่วนใหญ่นะพี่ยกตัวอย่างนี้คือ midterm คือ 40%แล้วก็อาจจะมี attendance กับ quiz อาจจะเป็น homework อะไรก็แล้วแต่เนี่ยสมมติว่าคลาสเนี้ยเขาให้มา 10%ก็รวมกันก็คือ 50%แสดงว่าเราจะเหลือสอบ final exam อยู่ประมาณอีก 50%ด้วยกันสำหรับการสอบ final exam ซึ่งถ้าการสอบ final exam เหลืออีก 50%อ่ะพี่จำลองสถานการณ์ให้ดูอย่างนี้ครับ สมมติว่า0ถึง100อย่างนี้ ตอนนี้ midterm ผ่านไปแล้ว 40%สมมุตินะว่านาย A เนี่ยได้มาแล้ว ได้มาแล้วอ่ะพี่ตั้งเกณฑ์ตรงนี้ก่อน35คือเส้นชัยของเราอย่างต่ำที่สุดที่เราควรจะได้ปะเป็น red flag ของเราว่าเฮ้ยต้องเกิน35นะแต่ถ้าตอนนี้นาย A เนี่ยได้มาแล้ว10ได้มาแล้ว10จาก40เฮ้ยอาจจะตก mean ด้วย10จาก40สมมติ mean อยู่15ตก mean มาตก mean มาได้คะแนนเท่ากับ10เต็ม40มันไม่ถึง35ทีนี้ถ้าไม่ได้คิดเข้าข้างตัวเองนะครับไอ้ homework กับ quiz หรือ attendance เนี่ย คิดว่าเราน่าจะได้ประมาณ8ไม่เต็มอ่ะแต่ก็เกือบเต็มอ่ะสมมติว่าเข้าคลาสให้อาจารย์เห็นหน้าบ่อยๆได้ประมาณ8พี่บอกว่าเราก็จะขยับมาอีก8ใช่ไหมตอนนี้สถานการณ์ของเราก็คือมีคะแนนอยู่ที่ประมาณ18แต้ม18แต้มเต็ม100นะ18แต้มเต็ม100ทีนี้การที่จะไปถึง35การที่จะไปถึง35ได้แสดงว่าเรายังขาดอยู่17ถูกปะอยู่17คะแนนเอา35ลบ18จะเหลืออีก17คะแนนอันนี้ลองประเมินดูแสดงว่า Final Exam อย่างต่ำที่สุดนะเราต้องได้อย่างน้อยก็คือ50จาก50นะต้องได้17ถูกปะต้องได้17อ่ะ17จาก50ลองไปคิดเองว่าเฮ้ย ไอ้17จาก50เนี่ย สถานการณ์ Final ยากขึ้นแน่นอน แล้ว17จาก50ลองคิดดูว่ามันทำได้ไหมแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้ครับแต่อยู่ที่ตัวเราในการตัดสินใจว่า17จาก50เนี่ยเราต้องทุ่มเทประมาณไหนถึงจะผ่านมันไปนะทีนี้พี่จะจำลอง scenario ให้ดูว่าเฮ้ย สมมุติว่าถ้าผ่าน final นะแล้วเราได้คะแนนแต่ละช่วงพยายามแล้วมันผ่านแล้วแต่ละช่วงมันจะได้เกรดประมาณเท่าไหร่พี่จำลองสถานการณ์แรกสมมุติครับเราได้เบอร์บวกเพิ่มมา20กลายเป็นว่าคะแนนของเราจะอยู่ที่38รวมกับคะแนนเดิม38คือผ่าน35มาแล้วเรียบร้อย สบายใจผ่าน F ครับรอด F แต่เกรดที่น้องจะได้ครับ <laughs> จะอยู่ที่ Dog ครับ Dog ก็คือ D เนี่ยมันจะเกรดเท่า1 1ในมหาวิทยาลัยคือผ่านแล้วครับก็คือตัวนี้ไม่ต้องไป take course ใหม่แต่ที่ได้เนี่ยมันจะเป็นเกรดสะสมที่มันอยู่เป็นเลข1เนี่ย ซึ่งถ้าเอามารวมๆกันเยอะๆเนี่ยมันพี่แนะนำว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้ามันเป็นตัวที่แบบยากมากๆเอาพอผ่านไปได้เนี่ยพี่ว่าอันเนี้ยโอเคก็ถือว่าให้มันผ่านไปไม่ได้ไอ้นี่ไปก็ยังพอรับได้แต่เราต้องได้20นะครับก็คือเกิน17มาสมมติได้ประมาณ20เราก็จะรอด F เรียกว่ารอด F แบบฉิวเฉียดดีกว่า ทีนี้ สถานการณ์ที่2ครับสมมตินาย A เนี่ยฟิตมากครับ ฟิตจนกระทั่ง final เนี่ยทำได้สกอร์ได้เพิ่มอีก32จาก50นะครับ32จาก50แสดงว่าคะแนนรวมกับคะแนน midterm และ quiz เนี่ยจะกลายมาเป็น50คะแนน 50% เต็ม100เนี่ยเกรดที่น้องจะได้ครับเกรดที่น้องจะได้มันจะอยู่ที่ประมาณนี้ครับประมาณ C ซึ่งไอ้ C เนี่ย ก็คือเกรด 2 นั่นเอง เกรด 2 ที่จะเรียกว่าเกรด2เนี่ยคือเกรดที่โอเคผ่านแล้ว แต่ก็ไม่ได้สวยหรูอะไร เป็นคนกลางๆที่แบบเอาตัวนี้เก็บไว้ใน record ได้ ก็ไม่ได้ได้ไม่ได้เสีย ก็ถือว่าโอเคเหมือนกัน แต่เราต้องดูความพยายามของเรานะ เราต้องได้ 32 นะครับ จาก 50 ซึ่งไม่น่าจะเป็นอะไรที่ง่ายแน่นอน final ยากขึ้นถูกป่ะเราก็ต้องทุ่มเท อันนี้ต้องตัดสินใจแล้วว่าเราอยากจะทำมันหรือเปล่า โอเค ต่อไปที่จำลองสถานการณ์สุดท้าย ซึ่งมันก็เคยมีเหตุเกิดขึ้นจริง ๆ เหมือนกัน ไอ้พวกที่แม่งเทหมดหน้าตักเลยครับ ยังไงกูจะเอาให้เยอะที่สุดตอน final รู้ว่า midterm ไม่ตั้งใจแล้วแบบแต่เรามีความสามารถพอสมควร พอตัวอยู่ ทำจนแม่งได้เต็มเลย final ซึ่งหนึ่งในล้านนะครับ ยิ่งกว่านางสาวไทยครับวันนี้แบบ ยากมากครับ ได้ 50 เต็มเลยครับ final midterm ได้มา 10 แต่ final แม่งเก็บเต็มเลย 50 แต่อาจจะเหนื่อยสะบักสะบอมหน่อย 50 เต็ม คะแนนน้องจะสะสมรวมอยู่ที่ 68 68 ตรงนี้หมายถึงอะไร 68 ตรงนี้ก็หมายถึงว่าเฮ้ยแม่งผ่านไปไกลเหมือนกัน ตรงนี้เกรดที่น้องจะได้จากคาดการณ์นะที่ว่าน่าจะได้ประมาณ B ไม่น่าถึง B บวกอาจจะปริมๆแต่น่าจะอยู่ประมาณ B แต่ไม่มีทางได้ A แน่นอน เนี่ยอันเนี้ยเป็นเหตุผลหนึ่งที่พี่ชอบแนะนำให้เราเรียน midterm ให้ได้สกอร์สูงๆเอาไว้ เพื่อ final เนี่ยไม่ต้องถึงกับได้เต็มอ่ะไม่ต้องพยายามเยอะมาก final ยังลุ้น A ได้ แต่อันเนี้ย พอ midterm ไม่ค่อยดี final ทำแบบโคตรดีเลยดีเลยสุดๆเลย ออกมาก็ได้เกรดอยู่ประมาณ B บวกเอ้ย B ถึง B บวกนั่นเองอันนี้ประมาณ B เลยแหละพี่ว่าน่าจะอยู่ประมาณ B ก็อันเนี้ยโอ้โหยากเหมือนกัน แต่อยากให้รู้ว่ามันก็มีโอกาสได้ maximum สุดที่เราจะได้น่าจะได้ประมาณ B อันนี้เราลองเอาไปพิจารณานะครับพี่ว่าน่าจะเป็นตัวอย่างที่เห็นภาพพอสมควรสำหรับการที่แบบใครจะตัดสินใจสู้หรือไม่สู้ สุดท้ายเราต้องตัดสินใจเอง เพราะมันอยู่ที่ตัวเราเรารู้ตัวว่าเฮ้ย midterm กูเป็นยังไงเฮ้ยแล้ว final กูจะพยายามได้เยอะขนาดไหน ทีนี้อย่างที่ 2 เกณฑ์อย่างที่2ครับ factor อย่างที่ 2 ที่เราอยากให้พิจารณาร่วมด้วยก็คือว่าก่อนที่จะ drop เนี่ยน้องควรจะรู้ว่า ไอ้2วิชาที่เราจะ drop เนี่ย ไอ้ตัววิชาที่เราจะ drop เนี่ย มันมีตัวต่อไหม เช่นวิชาแคลคูลัส1มีแคลคูลัส2ต่อไปต่อ diff equ ไปต่ออะไรอย่างเงี้ยมีไหมถ้ามันมีตัวต่อหมายความว่าเทอมหน้าเนี่ยเราจะลงได้ไหมไม่ได้แล้วมันจะจบช้าหรือเปล่า อันนี้ต้องพิจารณาฟิสิกส์มีตัวต่อไหมเคมีมีตัวต่อไหมถ้ามันไม่มีตัวต่อเราอาจจะเลือก drop ได้สบายใจกว่าแต่ถ้ามีตัวต่อก็ลองพิจารณาดูว่าข้ออีกอย่างหนึ่งก็คือต้องลองพิจารณาตัวนี้ด้วยว่าเฮ้ยถ้ามันมีตัวต่อก็จริงแต่วิชานี้มันเป็นวิชาหลัก บางทีเนี่ยมหาวิทยาลัยเขาจะเปิดตอนเทอม2ให้เราได้ลงเพราะมีคน drop เยอะหรือว่าตกเยอะก็จะเปิดตอนเทอม2ให้เราได้ลงได้หรือ แม้กระทั่งเปิด summer ซึ่งมันเป็น option เสริมให้เราได้เลือกเก็บให้ครบเราจะทำให้เราไม่จบช้าเกินไปอันนี้ก็คือ2อย่างที่ต้องพิจารณา1ก็คือเราจะผ่าน F ไหมแล้วจะได้เกรดคุ้มหรือเปล่าต้องตัดสินใจเองอันนี้อย่างที่2ก็คือมันมีตัวต่อไหมนะครับอันนี้พี่ฝากเอาไว้แล้วกันสำหรับคนที่ อยู่ในปิ่มๆว่าจะ ได้ ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อก็ฝากเอานี้ไปพิจารณาด้วยครับถ้าใครอยากจะมาปรึกษาใครยังสงสัยหรืออะไรแล้วแต่คะแนนผมปิ่มมากเลยอยากจะปรึกษาให้ลองไปที่Line at Step Up นะครับแอดไลน์ตรงนี้มาได้เลยแล้วเดี๋ยวพี่จะช่วยกันตอบให้ครับว่าเฮ้ยเราจะยังไงต่อดีก็จะได้รายละเอียดที่มากขึ้นนะครับก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับขอบคุณครับ